ช็อตนี้ออกสื่อครั้งแรก นุ่น วรนุชนานๆจะลงภาพคู่คุณแม่ออกสื่อหลายคนเห็นแล้ว ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยมาก วันนี้ 12 สิงหาคมเป็นวันแม่แห่งชาติลูกๆต่างพาคุณแม่ออกไปรับประทานอาหารเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูก ให้แน่นแฟ้นอบอุ่นเพิ่มมากขึ้น หรือบอกคนขอใช้โซเชียลในการบอกรักแม่ออนไลน์ หรือบางคนก็ลงภาพของตัวเองกับคุณแม่ในโมเมนต์ต่างๆ เรียกว่าแต่ละคนก็มีวิธีแสดงออก ซึ่งความรักแตกต่างกันไป เหมือนอย่างเช่นนางเอกสาวนุ่น วรนุช ภิรมย์ภักดีสะใภ้หมื่นล้าน ภรรยาสุดที่รักของต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดีก็ขอใช้โอกาสเนื่องในวันแม่ลงภาพคู่กับคุณแม่ระเบียบ วงษ์สรรค์ที่นานๆจะออกสื่อสักครั้งต้องบอกว่าแต่ละช็อตที่นุ่นเลือกนำโพสต์ในอินสตาแกรมนั้นเป็นช็อตที่น่ารักและอบอุ่นมาก หลายคนเห็นแล้วต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างน่ารัก อาทิเพิ่งเคยเห็นแม่คุณนุ่นยังสาวสวยเลยค่ะ Happy Mother's Day น่ารักกกกมากก เพิ่งเคยเห็นคุณแม่ครั้งแรกยังสวยอยู่เลยค่ะ เพิ่งเคยเห็นแม่คุณนุ่นยังสาวสวยน่ารักมากๆค่ะ คุณแม่สวยมากก เป็นต้น